สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้กับวันที่ 16 กรกฎาคม 63 ค่ะ มื้อนี้เป็นวันหวยออกค่ะ เป็นวันรวย รวยรวยเฮงเฮงค่ะ บางคนเพิ่นก็โชคดี เพิ่นก็ได้โชคดีมีวาสนาก็ถูกรางวัลที่ 1 ถูกรางวัล ถูกหวยรวยเบอร์ อันนี้คนที่มาเลี้ยงควายก็ถูกหวยคือกัน ขายสี่ตัวก็ได้แสนละ นี่ก็ดี ควายสี่ตัวก็ได้แสนละ อันนี้ก็ถูกหวยรวยเบอร์คือกัน ถูกหวยรวยเบอร์ที่ทุ่งนา ขายวัวขายควายก็ได้เงินแล้ว อันนี้คือได้จริงๆ อันนี้บ่ได้เสี่ยง อันนั้นเป็นเสี่ยง การเสี่ยง เสี่ยงโชค บางคนก็โชคดี อันนี้ถ้าเบิ่งอันควายเพิ่นปล่อยออกมานะคะ เพิ่นปล่อยออกมาจากบ้านสามัคคีพู้นน่ะ โนนจำปา ถ้ำเต่า และบ้านหยังอีกนะ มีสี่บ้านบ่เลย มื้อนี้ท้องฟ้าน่ะโล่งขนาด โล่งโล่ง ฝนก็ไปแล้ว ว่าฝนสิตกฮอดวันที่ 17 ยังบ่ฮอด ไปก่อนละ ฝนก็ไปแล้ว ฟ้าโล่งแล้ว ผู้ที่ดำนาก็ดำนาก็ น้ำก็ นาลุ่มไคแน่มีน้ำ แต่นาดอนๆ เนี่ยมันจะแห้ง นาแห้ง นาดอน นาลุ่ม น้ำบ่หลายปานใด อันนี้ก็บ่หลายปานใดนี่ ตกมาใส่ก็พอแต่ให้ควายลงอาบ บ่หลายปานใด น้ำอยากขาดแคลนอยู่ น้ำอยากแห้งอยู่พุ้นเนาะ ถ้าเบิ่งควายอันมาค่ะ ตั้งอีกจักหน่อยก็สิมาอีกฝูงหนึ่ง สองฝูงนี่ล่ะ
แล้วหมดแล้ว
ควายงามจะข้ามทางแล้วว่าซั่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าตัว เก้าตัวนี้ ตัวนี้มีท้องบ่ มีท้อง ท้องจักเดือนละ ใกล้สิได้แล้วบ่
ได้ เกี่ยวข้าวแล้ว
เกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวดอกแล้ว กินหญ้าอิ่มแล้ว ควายกินหญ้าอิ่ม
อันนี้บ่ควายนอนห้องแอร์ฮะ
ก็นอนห้องแอร์
ควายนอนคอกแอร์นี่
จะอ้วนจะพี
ยุงก็ไม่กิน
กลัวจะอ้วนจะพี ยุงก็ไม่กัด
ยุงก็ไม่กัดดิ ควายนอนห้องแอร์นี่
เป็นตัวพีพี
เรื่องแถวขนาดเนาะ
เลี้ยงแถว ระเบียบ
เรื่องแถวมีระเบียบขนาดเลยตามหลังกันเลย ไปเป็นแถวเลย ใครว่ามันบ่มีระเบียบเนาะ มันบ่มีระเบียบให้ควายเนาะ มันตามหลังกันพู้นนะ พู้นเด้ มีระเบียบเลยพู้น ตามแม่มาลูกๆเลย ตามหลังมาแม่ ตามแม่มาลูกๆ ไปแล้ว โอ้ลงน้ำพอดี ลงน้ำแล้ว โอ้ข้ามไปเลยบ่ ข้ามไปทุ่งหญ้าเขียวๆพุ่นเด้ ทุ่งนั้นมันจะเขียวได้หญ้านะ ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วเป็นสายไปแล้วว่าแต่อันมันบ่เป็นระเบียบติ